ซีรีส์เต็มๆเรื่องแรกของเราทั้งคู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกอะ คือพอมันก้าวมาจากการเป็นนักแสดงสมทบนะ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นนักแสดงนำเนี่ย
อืม
ผมรู้สึกว่า สำหรับผมอะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าความยากที่มันมากขึ้นอะ ผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้คูณสองคูณสามอะ แต่มันเหมือนมันคูณสิบด้วย
อืม อืม
คูณสิบเลยอะ ทั้งในเรื่องของที่เราต้องทำจริงๆแล้วแบบในความรู้สึกด้วยอะ
อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดี
อ่ะ
ดีใจมากๆครับ
จ้ะอ่ะพีพีกดดันไหม
พีพีอ่ะพีพีอ่ะ เออ
กดดันครับกดดัน เพราะว่าพอมาเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนักแสดงนำเรื่องแรกอย่างเงี้ยครับมันก็คือเหมือนวันหนึ่งเราก็ต้องเล่นทุกซีนเลยอย่างเงี้ยครับมันก็แบบบทก็เยอะมากแล้วเราก็แบบมีเวลาพักน้อยมากอย่างเงี้ยมันก็กดดันครับแล้วก็ต้องทำการบ้านให้ดีด้วยครับ
อืม อืม อืมอย่างจริงคู่เราเองอย่างตอนที่เป็นหมอเต่ากับทิวเขาเงี้ยคนแบบเฮฮามากกรีดกรารมากถึงจะออกมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบโอ้โหต้องแบบฝึกฝนหรืออะไรเพิ่มเติมไหมคะกับการเป็นซีรีส์เต็ม
ก็ก็ด้วยครับที่จริงซีรีส์เรื่องนี้ก่อนจะไปถ่ายก็มีการเวิร์กช็อปมีการเรียนภาษาจีนคือเหมือนคือทางนาดาวก็ส่งแบบว่าเรียนทุกอย่างให้มันให้มันพร้อมที่จะไปถ่ายเลยอะครับจะได้แบบออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เวิร์กช็อปกันนานไหมนาน
ก็จริงๆใช้เวลาเวิร์กช็อปกันสอง สองเดือนได้ครับสองเดือนอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ
สองเดือนครับ สามถึงสี่ครั้งประมาณนี้
สามสามสี่วันอะไรเงี้ยครับ คือมันก็จะมีทั้งเวิร์กช็อปของ
เออ
อ๋อ แต่ว่ามันจะมีพวกภาษาจีนอะไรเงี้ยครับ อาจจะต้องใช้เวลาแบบก่อนประมาณแบบห้าเดือนหกเดือนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็มัน มันจะมีพวกทั้ง skill แล้วก็ทั้ง acting อะครับ ก็ acting ก็จะเป็นพวกอย่างที่บอกคือเข้า
อืม
character หรือว่า เอ่อ ความสัมพันธ์เนอะ ทั้งแบบทุกๆด้าน
อืม
แล้วก็ skill ก็พวก เอ่อ อย่างที่เห็นก็จะมีการเรียนดำน้ำ มีเรียนภาษาจีน เรียนขับรถ เรียนอะไรพวกเนี้ยครับ หลายๆอย่าง
เห็นว่าน้ำหนักลงทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าใครลงเยอะกว่ากันคะ
เออ
เขา เขาลงเยอะกว่า
เออพี่กี่
เออ
พีพีกี่โลคะ
โลลูก
พี่ลงมาสิบเอ็ดโลครับ
โอ
โอ้โห
้ กี่เดือนอะปีสิบ
สองเดือนครับ
อันอันนี้เป็นคำสั่งของทาง
อืม
ของพี
ก
เอาผู้ใหญ่
่
็ก็ด้วยครับแต่ที่จริงคือเขาก็ไม่ได้ให้ลงเยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนว่างๆอยู่ช่วงโควิดก็เลยลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ อืม
ใช้วิธีไหนในการลดน้ำหนักครับ
ใช้คุมอาหารนะครับ
เออ
แต่ว่าไม่ไม่ได้ลดแล้วเพิ่มกล้ามใช่ไหมเป็นลดแบบลีนๆลงไปเลยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะจริงๆกับกับการที่เราสนิทกันมาอยู่แล้วตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันมันยิ่งทำให้ง่ายไหมคะการทำงานร่วมกัน
จริงๆช่วย ช่วยเยอะครับ เพราะว่า
อืม
เหมือนด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่ ที่เล่าของความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสองคนน่ะพอ
อืม
พอเราเหมือนกับว่าสนิทกันอยู่แล้ว แล้วเหมือนกับว่ามี background ที่รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย พอ พอมาเข้า character ต่างคนต่างเข้า character อะไรเงี้ย มันทำให้เราเหมือนกับว่าเล่นแล้วมัน มัน มัน sync กันมากขึ้นอ่ะ มันเหมือนกันรู้ เรารู้ว่าเราเล่นกับเขาแล้วเราจะต้องเล่นแบบไหน เราจะต้องทำตัวแบบไหน แล้ว แล้วเราอาจจะรู้ว่าเขามาแบบไหน แล้วรวมถึงพี่บอสด้วยอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเคยทำงานร่วมกันมา
อืม
เราก็จะรู้ว่าวิธีกำกับหรือว่าแนวทางในการกำกับเขาเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยก็พอ
อืม
พอจะแบบ พอจะเข้า sync กันได้ง่ายกว่าแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ย
มีหลายซีนในซีรีส์มันรู้สึกว่าคุ้นคุ้นคุ้นกับชีวิตจริงที่ผ่านมาเราบ้างไหมฮะ
ก็ไปเรียนพิเศษด้วยกันนะ
ใช
เอ้
่
เอออันนี้เป็นกิมมิจากเรื่องจริงด้วย
ย แค่เรียนหรือเปล่า
แล้วก็ <chuckles>
<chuckles> อ๋ออ๋อ
แล้วก็
ให้น้องให้น้องตอบให้ตอบ
ขอโทษคิดดัง
ก็มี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 หลายๆอย่างที่เหมือนกับว่าเคยทำมาในชีวิตแล้วก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปทำเหมือนกันตั้งแต่แบบ
เออ
เออ
กลับไปใส่ชุดนักเรียนนี่ก็
ใส่ชุดนักเรียนด้วย
สำหรับ
อ่
กัน
กลับไปใส่นี่ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของผมเหมือนกันนะ
า
อ่า
เพราะแบบ เหมือนนานแล้วเหมือนกันนะ
เออเออ
เหมือนเหมือนได้เห็นภาพเก่าๆของเราสองคน
ไม่ได้ใส่จริง
แบบว่า
ๆใช่เหมือนแบบมี
ครั้งแรกดูไม่ถูกกันนี่คือเรื่องจริงนะ
ก็
จริงครับ
เรื่องจริง
อาจจะไม่ได้ถูกไม่ถูกกันเท่ากับในในในซีรีส์
ไม่แรงขนาดนี้
ในซีรีส์อาจจะแบบไม่ถูกกันรุนแรง
อ่า
อืม character เองมันเหมือนตัวจริงนะคะพวกเรา character ของตัว
บางอย่างก็คล้ายอะครับ บางอย่างก็ไม่เหมือน
ก็มีความคล้ายมากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่าต้องบอกว่า
บทพัฒนา
ตัวละครถูกพัฒนามาจากจากจากพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็มีหลายๆอย่างที่ถูกปรับให้เข้ากับกับสิ่งที่เป็นเราแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราปรับเข้าไปหาตัวละครอะไรเงี้ย
อืม แสดงว่าเหมือนเป็นสิ่งที่สร้างมาจากตัวเราด้วยส่วนหนึ่ง character
จริงๆใช่เหมือนสร้างมาร่วมกันนะครับ
อ่าอ่าหนึ่งเรื่องไม่ถามไม่ได้เนาะความ
อืม
เออ
ฟินความจิ้น
ความฟินความจิ้น
love scene คนดูจะได้เห็นมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันจะละมุนขนาดไหนบิวกิ้น
จริงๆผมว่าพวก love scene อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบอกไปก่อนเนี่ยมันจะดูแล้ว
ไม่เซอร์ไพรส์เอ
มันจะรู้ก่อนนะ
เออ
อ
จริงๆอยากบอกนะแต่ว่าไม่อยาก spoil ครับคืออยากจะให้
เออ งั้นบอกบอกบอกเท่าที่ออกมาก็ได้ค่ะเมื่อกี้
ใช่เหมือนเหมือนที่พี่บอสพูดอะเวลาแบบเราเห็นอะไรข้างหน้าเนี่ยอยากให้มันความรู้สึกมันสดมากกว่า
อ่
อืม
แต่ว่าแต่ว่าน่าน่าจะมีพอประมาณพอ
า
อ่
ประมาณ
มีฉากไหนขอเพิ่มเอง
า
เออขอดีไซน์เองอย่างเงี้ย
จุบคอจุบคอจุบคออย่างเงี้ยขอเพิ่มเอง
อ๋อก็จริงๆมันก็มีมี brief มามี improvise บ้างมีแบบอ่าเล่นเล่นไปแล้วก็เหมือนกับว่าไปตาม feel บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใครใครใคร
ตาม feel บ้าง
improvise ใคร improvise มากกว่า
ใครคะใครใครเป็นตัวเริ่ม
พอพอๆกันพอๆกัน
อ่า
อ้าว ขายซีนให้พี่
พี่พีนะคะพี่พีเขินไหมคะ
พี่พีไม่ได้ตอบ
เออ
ในซีรีส์เราเป็นฝ่ายโดนถูกกระทำตลอดเลยนะคะเราเขินไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
ในซีรีส์เราโดนถูกกระทำนะคะในตัวอย่าง
ไม่เขินนะ ก็สนิทกันอยู่แล้ว ไม่รู้ต้องเขินอะไร
อ่าแต่นอกจอไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออ
อันนั้นจอไม่เป็นอย่างนั้น
อ่
ครับผม
เออในทีนี้จะมีเหมือนแบบว่าง้องอนกันนิดนึงนะที่เห็นตาม
า
trailer เมื่อกี้
ใช่ครับจะได้น่าติดตามน่าติดตาม
ก็มีงอน
อ๋อ
มีขายมีขายซีนฟินฟินให้พี่บอสไหมคะ
<chuckles> ก็มีงอนได้ อะไรนะครับ
ขายซีนฟินฟินให้พี่บอสอ่ะ
ขายขาย
อ่าซีนฟินฟิน
love scene ให้พี่บอสอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าแก่นแก่นมันจะมาจากพี่บอสมากกว่ามันอาจไอ้เรื่องที่ขายมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราเล่นๆไปแล้วมันอาจจะมีเขาเรียกว่า
อ่าอ่า
magic อะครับมันเล่นเล่นไปแล้วไม่ไม่ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีเหมือนกับว่าแต่ว่าเราเล่นไปแล้วมันเกิดเป็นมันเหมือนจะเป็นสิ่งนั้นมากกว่าที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดไว้แต่ว่าขายเพิ่มไปให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่ะ แต่หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมันดู real คือพวกเรามันดูแบบเนี่ยแค่ดูเมื่อกี้เนี้ยยังแบบกรี๊ดโดยที่ฉากไม่มีอะไรเลยแต่ยืนกรี๊ดกันเต็มเลยอะไรเงี้ย
มันดูจริง
อืมก็
ด้วยความมาจาก inner เนาะ
ด้วยบทด้วยแหละครับ ด้วยความละเอียดของบท ด้วยความที่เป็น เป็นทางนาดาวทำก็คือ
เวิร์กช็อปเยอะด้วยอะไรเงี้ย
เวิร์กช็อปเยอะด้วย แล้วคือต้องการแบบทำให้ภาพที่สื่อออกมามันสมจริงที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืมหลายคนบอกว่าเหมือนแฟนกันจริงๆเลย
ก็แสดงว่าเขาอินไงฮะอ่าแสดงว่าเขาแบบดูแล้วเขาแบบอินไปกับซีรีส์นะมันเหมือนเราดูหนังแล้วเราก็เหมือนกับหุ้ยแบบสองคนนี้เล่นแบบคู่กันดีจังอะไรอย่างงี้ไง
อ่า เออ เออ
เพราะเราแสดงดีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เราดีใจเรา
ใช่
เออ
ดีใจครับเราดีใจ
พบคนเขินนะคะพบคนเขินข้างๆเขินไหมคะเขิน
อ๋อ
ไม่เขินขำพี่อ่ะ
อ๋อ
อ่า
ความเขินเป็นเหตุสังเกตได้
พี่ขำไงก็เลยขำตาม
เออ
อืม
จริงๆนะบึ้งอยู่
เออเหรอ
หนึ่งหนึ่งเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายที่ไม่รู้ใจตัวเอง
ครับ
เออชีวิตจริงไม่รู้ใจตัวเองไหม
อุ้ยแรงเขาบอกแรงมาก
จริง ๆ ชีวิต
เอ้ยไปไม่ถูก
อุ้ยแต่แล้วพบคนเขินด้านนู้นค่ะ
<laughs> ไม่ผมผมไม่รู้ไง ผมไม่รู้ว่าอันไหนที่ผมไม่รู้ใจตัวเอง ก็แสดงว่าผมไม่รู้ไงอะไรอย่างงี้
อ่าแล้วตอนนี้รู้ยังคะ
ก็มีหลาย ๆ อย่างที่เป็น coming of age ในชีวิตเหมือนกันนะ หมายความว่าเรา
เออ
เราผ่านเรื่องนี้มาแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนในซีรีส์ อะไรเงี้ย มันก็มีหลาย ๆ เรื่องที่เรารู้สึกว่า อ๋อ ไอ้ความรู้สึกตัวละคร หรือว่าสิ่งที่ตัวละครกำลังสับสนอยู่ อะไรเงี้ย บางเรื่องเราก็ผ่านมันมาแล้ว ในพวกเรื่องการเรียน เรื่องการแบบเข้ามหาลัย อะไรเงี้ย หรือว่าเรื่องครอบครัวบางด้าน หรือว่าเรื่องเพื่อน ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับว่า มันก็จะมีจุดที่แบบไม่รู้ แล้วเราเหมือนกับว่าบางทีเราเล่นเป็นตัวเองตอนนี้เราก็รู้สึกว่า อ๋อ เราผ่านมาแล้ว เราก็จะเหมือนกับว่าต้องย้อนกลับไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่าพีพีอะคะ
อืม
หมายถึงอะไรนะ
รู้ใจตัวเองหรือยังคะ
เป็นเด็กรู้ใจตัวเองหรือยัง
รู้ใจตัวเองหรือยัง
อุ๊ย
รู้ว่าชอบนอน
อืม
อืม
ครับ <chuckles>
อ่ะไปที่ไปที่ข่าวคราวเลยอ่ะมันมีมันมีคนจับผิดมาเรื่อยๆแหละว่าแบบเออเราแบบมี
ครับผม
moment ต่างๆที่มันดูเหมือนแฟนกันอะไรแบบเนี้ยเอออยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากที่เคยชี้แจงไปแล้ว
ครับผม จริง ๆ ก็เหมือน เหมือน เหมือนเดิมครับ ก็จริง ๆ ดีใจที่เวลาคนเหมือนกับว่าพยายามจับให้มาคู่กันก็รู้สึกว่า
เออ
เออ เขาก็แบบอินกับซีรีส์ที่เราเล่น พรอเจกต์ที่กำลังจะมากับพรอเจกต์ที่ผ่านมาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับผม
บางอืมอืมมันมีถึงขั้นแบบเอาคลิปมาต่อกันแบบโอ้โหจับอ่าเดี๋ยวยืมโทรศัพท์เออสแกนมืออ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่ามันก็เออ
อืม
อืม
อ่ะลองมองตาแล้วก็ตอบค่ะ
สแกนมือมีเหรอ สแกนมือ
เราตอบเรามองตากันสิคะแล้วเราตอบ
เราเราเราลองมองตากันแล้วตอบ
เอ้ยหว
ไม่มีอะไรนะ
สแกน สแกนมือ
าน
มีเหรอ มีสแกนมือด้วย
ม
ไม่มีไม่
ม
ี
มี
ี
นี่ชมมันเอง
ยืมโทรศัพท์ไงแล้วสแกนนิ้วอ่ะ
อ๋อ ยืมนิ้วผมไปสแกน อย่างเงี้ยเหรอ?
เขาสแกนนิ้วเขา
เขาสแกนนิ้วเขา
ในมือโทรศัพท์เธอ
ในโทรศัพท์อยู่
แล้วมันเข้าได้ไหมครับ?
เราไม่รู้คลิปมันไม่รู้จบยังไงไง
ก็มันเข้าไม่ได้ไง
อ๋อ
อา มันเข้าได้ไงเรา มันเป็นโทรศัพท์ผม เป็นนิ้ว
อ๋อสรุปว่า
มัน
ผมสิ
เข้าไม่ได้ใช่ไหม
เข้าได้มันเข้าได้
อ้าว เข้าได้เหรอ?
มันเข้าได้มันเข้าได้
อ่าพบคนโป๊ะหนึ่งอัตราค่ะ
อ๋อ อันนั้นอะไรอะอ๋อ นั่น iPad ผิดอัน
อันนั้นเครื่องเก่า
อ๋อแล้วเรามีนิ้วในนิ้วของกันและกันเหรอคะ
ฮะ อะไรนะครับ ไม่มีผมไม่มีของเขาผมไม่มี
เรามีตัวสแกน อ๋อแต่เขามีของ
แต่แต่แต่เขาเขามี
เขาก็ชอบมาเล่นแบบกดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
ใช่ ๆ
เออสรุปว่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่ครับโทรศัพท์ Oppo ครับ Oppo <chuckles>
เออ
Oppo Oppo ครับ
ก็คือถ้าอยากจิ้นมากกว่านี้ก็ไปดูในซีรีส์ได้
อ๋อ
ได้ครับ
โอ้ได้เลยครับ
อ่า
อืม
ประมาณนี้เนาะโอเคฝากติดตามท้าย
ค่ะให้น้องๆฝากฝากติดตาม
ฝากเลยค่ะติดตามซีรีส์
ๆฝากติดตามหน่อยค่ะ
ใกล้แล้ว
ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับวันแรกยี่สิบสองตุลาสองทุ่มทุกวันพฤหัสครับบน ไลน์ ที วี เท่านั้นครับ
ครับผม ก็ ผมขอพูดเป็นบรรยากาศแล้วกันนะ จริง ๆแบบ
อืม
ทุก ๆ คนน่ะแบบเหมือนว่าตั้งใจทำกันมาก ๆ อยากให้ทุก ๆ คนแบบลอง ลองมาดูนะครับ ก็ชอบไม่ชอบก็บอก บอกกันได้นะครับผม ก็ แต่ทุกคนทีมงานทุก ๆ คน อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราทำงานเนี่ยเราจะ ส รู้สึกได้ถึงความแบบที่ทุกคนแบบตั้งใจ แล้วก็อยากให้มันออกมาแบบ เหมือนกับว่าทุกคนจะพยายามแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอด อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า จริง ๆ มัน มันถูกสร้างมาด้วยความสุขนะ ก็อยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเหมือนความสุขของทุก ๆ คนเหมือนกัน อะไรเงี้ยครับ
อืม อ่ะ on air วันไหนคะ on air
เอ่อยี่สิบสองตุลาครับ
จ้ะ
บน LINE ที วี ครับ
เออ
วันพฤหัสสองทุ่ม
เอาใหม่นะคะวันไหนคะ
<laughs> ยี่สิบสองตุลาครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มบน LINE ที วี เท่านั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ